ข่าวร้อนปูตินสู้ขาดใจประกาศเกณฑ์ทหารใหม่เพิ่มอีก 180,000 นาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนข่าวสารที่เราจะรายงานท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ 4 ประจำวันที่ 17 กันยายน 2567 นะครับท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการทำสงครามที่ดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องกำลังคนนะครับในเรื่องของกำลังคนจากการที่รัสเซียนั้นตอนนี้ไม่สามารถระดมพลที่จะมา support หรือว่ามาทำสงครามเพิ่มเติมได้มากหลังจากที่สถานการณ์ที่มันครุกรุ่นมากขึ้นทั้งทางฝั่งของโดเนตนะครับโดยที่เมืองโปคอฟนั้นรัสเซียก็ยังมีความมุ่งหวังที่จะยึดคืนเมืองโปคอฟให้ได้ขณะเดียวกันที่เมืองเคิร์ดภูมิภาคเคิร์ดรัสเซียตอนนี้ก็มีการระดมเข้ากำลังทหารไปเพื่อจะทำการผลักดันกองกำลังยูเครนออกจากพื้นที่เมืองเคิร์ดให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเรื่องกำลังพลนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาหลักที่รัสเซียไม่สามารถจัดการได้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่กำลังพลนั้นมีการสูญเสียอย่างหนักวันหนึ่งนั้นพันคนขึ้นไปรวมถึงคนที่เสียชีวิตและก็คนที่บาดเจ็บนะครับต้องออกจากสนามรบเพราะฉะนั้นการที่จะสรรหากำลังพลมากกว่าเดือนหนึ่ง 30,000 คนขึ้นไปในการที่จะมาเสริมกำลังที่ต้องหลุดออกสนามรบนี่แหละครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันแม้ว่าจะมีการให้ค่าจ้างจำนวนมหาศาลนะครับแต่ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ยังไม่สามารถระดมกำลังทหารหรือว่าทหารใหม่เข้ามา ในส่วนของกองทัพรัสเซียได้ท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่าทางฝั่งนักวิเคราะห์นี่นะครับได้มีการอ้างอิงจากคำกล่าวของพลเต คีริโลบูดานอฟนะครับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองกลาโหมของยูเครนเขาบอกว่าตอนนี้รัสเซียนั้นตั้งเป้าหมายที่จะยุติสงครามและก็ชัยชนะภายในต้นปี 2026 ไปอย่างช้าหมายความว่านับจากนี้ไปเกือบ 2 ปีเป้าหมายของรัสเซียนั้นจะพยายามทำสงครามให้มันยุติลงโดยการที่รัสเซียนั้นจะได้รับชัยชนะซึ่งเขาบอกว่าบูดานอฟได้กล่าวในการประชุมครั้งที่ 20 เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่า กลยุทธ์สำคัญที่ดูเหมือนว่า รัสเซียนั้นจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนในปี 2025 นี่นะครับเขากล่าวว่าหากไม่สามารถคว้าชัยชนะในยูเครนได้ภายในต้นปี 2026 มันจะทำให้ความทะเยอทะยานของปูตินนี่แหละครับที่จะดำรงความเป็นมหาอำนาจที่จะยังคงต่อไปในอีก 30 ปีข้างหน้านั้นดูเหมือนว่ามันจะต้องสูญสลายไปหรือว่าสูญเปล่าไปจากการที่เขานั้นยังไม่สามารถบรรลุผลของสงครามที่จะยึดยูเครนได้นั่นเองท่านผู้ฟังครับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองกระทรวงกลาโหมยูเครนเขากล่าวว่า รัสเซียนะครับรัสเซียมีการคาดการณ์ว่า สภาพในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมนี่เลยครับในเรื่องของการเมืองนี่แหละครับมันจะเลวร้ายลงสุดๆมากที่สุดประมาณกลางปีหน้าก็คือปี 2025 นี่นะครับพร้อมทั้งความยากลำบากที่มันเพิ่มขึ้นนี่แหละครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสรรหาบุคคลหรือว่ากำลังทหารเข้ามาเสริมในเรื่องของกองทัพมันก็จะยากอย่างยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้กองทัพนั้นประสบปัญหาอย่างหนักก็คือเรื่องของกำลังพลที่มีการเคลื่อนย้ายจากฝั่งตะวันออกไปที่ภูมิภาคเคิร์ดนี่นะครับก็เป็นกำลังพลส่วนใหญ่ที่อยู่ในฝั่งทางด้านทิศใต้อย่างเคอร์ซอนซาโปริเซียนี่แหละครับแม้ว่ากำลังทหารที่โปรครอฟนั้นจะยังไม่มีการถอนกำลังออกไปแต่มันก็เกิดผลกระทบในเรื่องของทหารที่จะมาเติมเพราะว่าความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันมันก็ทำให้ความคืบหน้าในการบุกยึดดินแดนคืนทั้งทางฝั่งเคิร์ดหรือว่าทางฝั่งของโปรคอฟนี่นะครับมันไม่สำลิดผลเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับมันมีกองกำลังกองพลที่51ดูเหมือนว่าจะถูกทางฝั่งของยูเครนนะครับละลายกองพล51ไป1กองพลจากเหตุการณ์ที่กองพล51นั้นพยายามที่จะไป ยึดพื้นที่คืนจากกลุ่มของเคิร์ดเนี่ยแหละครับของทางฝั่งยูเครนนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในเรื่องของกำลังพลรัสเซียที่อยู่ในเคิร์ดนั้นมันเลวร้ายลงไปทุกทีทุกทีเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์ที่กำลังพลมันไม่พอหรือว่าเพลี่ยงพล้ำขนาดหนักขณะที่การทหารรับจ้างนี่แหละครับที่จะมีการใช้อัตราจ้างในการดึงดูดมานั้นมันก็ดูเหมือนว่าไม่สำเร็จผลเพราะนั้นมันก็เลยมีการคาดหมายกันนะครับว่าแล้วปูตินจะเอากำลังทหารส่วนใหญ่ที่มันขาดแคลนนี่มาจากไหนเพราะนั้นความชัดเจนมันก็เลยมีการข้อสันนิษฐานนะครับว่า มันอาจจะต้องมีการ หากำลังเสริมหรือว่าต้องมีการเกณฑ์ทหารรอบใหม่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากทางฝั่งของรัสเซียนี่แหละครับ จากการที่มีการวิเคราะห์กันไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้นั้น ปูตินได้มีการประกาศกฤษฎีกาในเรื่องของการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับปูตินนั้นตอนนี้มีการประกาศว่าต้องมีการเพิ่มขนาดของกองทัพรัสเซียโดยการเกณฑ์ทหารนี่แหละครับมันถึงจะเพิ่มกำลังทหารได้ซึ่งถือว่ามันเป็นครั้งที่3แล้วนะครับนับตั้งแต่สงครามที่มันเริ่มต้นกับยูเครนซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนี่นะครับดูเหมือนว่ากฤษฎีกาที่มีการประกาศล่าสุดนะครับมันมีรายงานว่าต้องการที่จะเพิ่มกำลังทหารขึ้นอีก 100,000 เป็น 180,000 นายจากกฤษฎีกาที่มันประกาศล่าสุดนี่แหละครับซึ่งมันก็จะทำให้สถานการณ์ในเรื่องของ กำลังพลของรัสเซียนั้นมันอาจจะดีขึ้นในชั่วครั้งชั่วคราวจากการที่ได้รับเรื่องของการเกณฑ์ทหารท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่รายงานของกระทรวงกลาโหมรัสเซียที่เขาระบุนะครับว่าการเพิ่มขึ้นนี้นะครับเป็นผลมาจากภัยคุกคามที่มันเพิ่มขึ้นที่มันเกี่ยวข้องจากปฏิบัติการทางทหารพิเศษและก็การขยายตัวของนาโตกระทรวงกลาโหมของยูเครนนี่นะครับเขายัง ชี้นิ้วไปที่ทางฝั่งของนาโต้โดยเฉพาะยุโรปนี่แหละครับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขานั้นต้องเพิ่มการเกณฑ์ทหารอันเนื่องมาจากว่าการขยายตัวของนาโต้เรียกได้ว่าชี้นิ้วไปทางฝั่งนาโต้เลยนะครับว่าเป็นต้นตอที่ทำให้เขานั้นต้อง ทำการเกณฑ์ทหารหรือว่าการสูญเสียของกำลังทหาร ท่านผู้ฟังครับทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและก็การเมืองนี่นะครับได้มีการ พูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารที่มันเกิดขึ้นนี่นะครับเขาบอกว่ามันเน้นย้ำถึงปัญหาที่ยังเกิดขึ้นในสงครามกับยูเครนของรัสเซียซึ่งการที่มันขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์อย่างหนักนี่นะครับมันก็เลยทำให้รัสเซียนั้นต้องพึ่งพาทรัพยากรบุคคลมากขึ้นความหมายมันก็คือตอนนี้ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นรัสเซียก็ไม่ได้มีมากเหมือนแต่เก่านะครับเนื่องจากว่ามันถูกทำลายในสงครามที่มันเกิดขึ้น2ปีที่ผ่านมารถถังยานเกราะนะครับอุปกรณ์ ขับเคลื่อนต่างๆมันถูกทำลายเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มกำลังคนนี่แหละครับมันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้การสงครามของรัสเซียนั้นมันสามารถดำเนินการต่อได้เพราะว่าจะเน้นหนักในเรื่องของการใช้พลเดินเท้านี่แหละครับเป็นด้านหลักในเรื่องของพลทหารเพราะนั้นอุปกรณ์ที่มีการนำเข้าจากทางฝั่งของชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นอิหร่านไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือก็จะเน้นหนักในเรื่องของการใช้กำลังคนในการที่จะไปยึดดินแดนคืนเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าสถานการณ์การใช้คนของรัสเซียนี่นะครับมันก็เพื่อจะมาทดแทนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางฝั่ง รัสเซียเองที่มันล่อยหลอลงทุกทีทุกทีอันเนื่องมาจากว่าการที่ไม่สามารถผลิตทดแทนสิ่งที่มันสูญเสียหรือว่าถูกทำลายไปได้ท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้นี่นะครับรถถังยานเกราะของรัสเซียเรียกได้ว่าวิ่งไปให้ทางฝั่งของยูเครนทำลายเป็นว่าเล่นวันหนึ่งนี่นะครับ 20-30 คันเดือนหนึ่งก็ 500-600 คันแล้วมันจะเอากำลังผลิตที่ไหนมาผลิตในเรื่องของรถถังยานเกราะต่างๆเหล่านี้ประสิทธิภาพในการผลิตเดือนหนึ่งมันก็จะประมาณ 20-25 คันไม่เกินนี้นะครับมันเดือนหนึ่ง 20-25 คันแต่ขณะเดียวกันวันหนึ่งมันถูกทำลายไป 20-25 คันเพราะฉะนั้นความสมดุลของการผลิตกับการถูกทำลายนั้นมันไม่สมดุลกันเพราะนั้นรถถังยานเกราะของรัสเซียมันจึงล่อยหลอออกจากสนามรบไปทุกทีทุกทีเราจะไม่เห็นเหตุการณ์ที่คลิปวิดีโอของ โดรนของยูเครนนี่ครับบินไปโจมตี รถถังยานเกราะของรัสเซียเหมือนที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่มันมีคลิปออกมาทุกวันทุกวันทุกวันว่ามีโดรนของยูเครนนั้นไปโจมตีตรงโน้นตรงนี้แต่เหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราจะหาคลิปแบบนี้เนี่ยครับน้อยลงไปทุกทีเพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่มีรถถังยานเกราะที่จะมานำใช้งานท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการที่รัสเซียนะครับขาดแคลนกำลังพลอย่างหนักจนต้องมีการเกณฑ์ทหารรอบใหม่นี่นะครับแม้ว่ารัสเซียนั้นจะพยายามในใช้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าตอบแทนในการที่จะพยายามชักชวนทหารใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ สถานการณ์ในเรื่องของการรับสมัครทหารใหม่นั้นมันมีรายงานนะครับว่ารัสเซียนั้นมีการให้เงินขวัญถุงในเรื่องของถ้าเผื่อมีการเซ็นสัญญานั้นมากถึง 800,000 บาทถ้าเป็นเงินไทยและขณะเดียวกันรัสเซียก็จะใช้ในเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนนี่นะครับเดือนหนึ่ง 150,000 บาทเพื่อเป็นสิ่งล่อตาล่อใจให้ทหารใหม่เข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่า ปริมาณเงินที่มีค่าจ้างปริมาณมหาศาลขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่สามารถจะทำให้ทหารใหม่นั้นเข้ามาทดแทนทหารที่สูญเสียไปได้เรียกได้ว่าการเกณฑ์ทหารนั้นกลายเป็นวิธีสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าการระดมทหารที่จะมาสมัครนั้นมันไม่สามารถทำได้เดือนหนึ่ง 2-3 หมื่นคนอย่างที่ต้องการ ท่านผู้ฟังครับสิ่งหนึ่งที่รัสเซียกล้าที่จะทุ่มเทในเรื่องของค่าจ้างเดือนหนึ่ง 150,000 เกือบ 200,000 บาทเนี่ยนะครับมันมีรายงานนะครับว่าทหารที่ไปอยู่ในแนวรบเนี่ยถ้าเผื่อว่าได้รับอันตรายหรือว่าไม่สามารถปฏิบัติการรบนี่แหละครับทหารต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะกลายเป็น คนเฝ้าต้นโคนต้นไม้ต้นกลายเป็นคนเฝ้าต้นไม้กลายเป็นคนเฝ้าโคนหลุมต่างๆหลุมเพาะต่างๆเพราะว่าทหารต่างๆเหล่านี้ถ้าเผื่อไม่สามารถปฏิบัติการได้เนี่ยรัสเซียก็จะไม่เก็บไว้ให้เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินเดือนเพราะฉะนั้นทหารเกณฑ์ที่ถูกเกณฑ์เข้าไปในสนามรบนี่นะครับคาดหมายได้เลยครับว่าโอกาสที่มันจะกลับขึ้นมารอดกลับมามีชีวิตสมบูรณ์นั้นมันจึงเป็นน้อยมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทหารส่วนหนึ่งนั้นไม่พยายามที่จะไป กลายเป็นทหารของรัสเซียเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ มีชีวิตรอดเพื่อจะมารับเงินเดือนเดือนละ 150,000 200,000 ได้นอกจากเงินที่ได้รับขวัญถุงครั้งแรก 7-8 แสนบาทเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับมันก็ทำให้รัสเซียตอนนี้นี่นะครับต้องมีการแก้ไขสถานการณ์ เรียกได้ว่ารายวันก็ว่าได้ทั้งเรื่องของการขาดแคลนกำลังทหารขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจนต้องนำเข้าจากชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือไม่ว่าจะเป็นอิหร่านอีกอย่างหนึ่งสำคัญในเรื่องก็คือในการขาดแคลนในเรื่องของเงินทุนนี่แหละครับที่จะมาทำสงครามต่อไป รัสเซียนั้นมีใช้เงินลงทุนค่าใช้จ่ายวันหนึ่งนะครับ300ล้านดอลลาร์นะครับ300ล้านดอลลาร์ก็ไม่ใช่น้อยนะครับเทียบเป็นเงินไทยวันต่อวันแล้วเดือนหนึ่งเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเท่าไหร่ขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายที่ได้มาส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องของการขายก๊าซธรรมชาติการขายน้ำมันซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่กลายเป็นรายได้หลักนั้นมันก็จะถูกกดดันถูกแซงชั่นถูกกีดกันเข้าไปทุกทีขณะเดียวกันคลังน้ำมันที่อยู่ในดินแดนของรัสเซียนั้นตอนนี้ก็ถูกทางฝั่งของยูเครนนั้นทำลายอย่างหนักเหมือนกันอย่าง น้อยๆนี่นะครับคลังน้ำมันที่อยู่ในฝั่งตะวันตกของรัสเซียนะครับทางใต้ของรัสเซียที่มัน อยู่ติดชายแดนด้านตะวันออกของยูเครนเนี่ยคลังน้ำมันแถบนี้แทบจะไม่หลงเหลือแล้วนะครับแถบคลังน้ำมันแถวนี้มันไม่หลงเหลือมันก็จะไม่มีน้ำมันให้กับรถถังยานเกราะที่ถูกอยู่ในแถบนี้เพราะนั้นความเคลื่อนไหวของรถถังยานเกราะมันจึงน้อยลงไปทุกทีพร้อมๆกับการที่มันถูกทำลายนี่แหละครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์รัสเซียนั้นมันน่าจะเข้าขั้นโคม่าเข้าไปทุกทีทุกทีเพราะนั้นหนทางเดียวก็คือการเกณฑ์ทหารนี่แหละครับเพื่อที่จะมาผลักดันมาถมมาผลักดันกองทัพยูเครนที่อยู่ภูมิภาคเคิร์ดออกไปเพราะนั้นการเกณฑ์ทหารมันก็เลยกลายเป็นทางเดียวที่จะทำให้ รัสเซียตอนนี้ สามารถดำรงสถานะสงครามต่อไปได้อย่างน้อยๆก็ให้มันถึง ปลายปีนี้ก่อนที่ลมหนาวจะมาซึ่งสถานการณ์ที่มันฤดูหนาวเข้ามาแล้วสถานการณ์มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นรวมถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยนะครับถ้าเผื่อมีการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างสถานการณ์ของการสู้รบรัสเซียนั้นมันอาจจะอยู่ในจุดพลิกผันที่รัสเซียอาจจะมีแต้มต่อแต้มได้เปรียบเพิ่มขึ้น
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ